ครับ สวัสดีครับ สวัสดีอีกเช่นเคยนะครับพบกับเรายกบ้านซิ่ง EP 43 นะครับผม เดินทางมาถึง EP 43 แล้วครับ เดี๋ยวพาไปชมหน้างานนะครับผม นี่ครับ งานเปลี่ยนเสานะครับนี่ครับ มีเสาปูนด้วยนะครับ มีพ่วงด้วย ห้องน้ำปูนอีกแล้วนะครับนี่ครับมีข้างหลังห้องน้ำปูนครับ มี6ต้นนะครับ หลังนะครับยกจาก ระดับเดิมขึ้นไป1.50 เมตรนะครับผม นะครับ หลังก็ค่อนข้างใหญ่ครับ ไม่ใหญ่มากนะครับปานกลางนะครับ เดี๋ยวมาชมการเทเสากันนะครับผม เทเสาละยกสูงนะครับ ครับผม ครับผมหลังนี้มีเทคานด้วยนะครับผม เทคานจากระดับดินขึ้นไป50 เซนนะครับผม นะครับ ครับผมเดี๋ยวมาทำชมการเทเสา และยกสูงนะครับผมพร้อมเทคานนะครับ ครับผมครับตอนนี้ทีมงานเราก็ทำการเทเสา เสร็จสิ้นแล้วครับผม เดี๋ยวจะทำการยกนะครับ เต็มเนื้อเต็มตัวแล้วนะครับผม ครับผมครับตอนนี้ทีมงานเราก็ทำการ ยกและเทเสาเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับนะครับจากระดับเดิมขึ้นไป3 ศอกนะครับ นี่ครับห้องน้ำ สบายครับเดี๋ยวมาชมการเทคานด้วยนะครับ เทคานกันนะครับหลังนี้อาจจะมีการเทคานด้วยนะครับ นะครับผม ไม่แน่อาจจะเทพื้นด้วยนะครับผม ครับเดี๋ยวมาชมการเทคานกันก่อนนะครับผม ตอนนี้ทีมงานเราก็ทำงานเทคานเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับผม นะครับ คานนะครับ คานกำลังมาลุกครับรอบบ้านนะครับเราชมหลังบ้านนะครับ สูงโปร่งโล่งเลยนะครับเดี๋ยวจะมีงานเทพื้นนะครับ เดี๋ยวใส่พื้นก่อนนะครับวันนี้ ใส่ดินนะครับผม เดี๋ยวไปชมการเทพื้นกันนะครับผม ครับผมหลังจากที่เราเทคานเสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการปรับพื้นนะครับจะเทพื้นนะครับ นะครับใส่ดินแล้วนะครับผม เดี๋ยวมาชมการเทพื้นกันนะครับผม ครับผมตอนนี้ทีมงานเราก็กำลังทำการเทพื้นนะครับผม เทพื้น เรียบร้อยแล้วนะครับขอส่งงานไปเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ